รีวิวหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ทอดผัดตุ๋นต้มนึ่งนะครับ ก็คือทำได้หมดนะครับในหม้อนี้นะครับ เป็นปลั๊กที่ปลั๊กไทยด้วยนะไม่ต้องกลัวเลยครับไม่ใช่ของจีนนะครับ สามารถที่จะแบบอุ่นได้นะครับ มีใช้ความร้อนหรือว่าหุงข้าวได้จะทำได้หมดทุกอย่างนะ พี่มีลองใช้มาแล้วอย่างสองอาทิตย์หรือว่าสิบห้าวันเนี่ยโอ้โหใช้ดีมากนะครับดูดิคราบยังอยู่เลยนะทุกคนแล้วก็หม้อนี้เป็นแบบไม่ลื่นๆด้วยนะครับ ไม่ทำให้เป็นติดกระทะด้วยนะอ่าเป็นลูกหมีน่ารักสีชมพูนะ สังเกตที่ปุ่มสวิตช์ตรงนี้ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเบาไฟได้นะครับทางขวาก็จะเป็นไฟที่แรงกว่า แล้วก็ปิดได้นะทุกคนอ่าแล้วก็นี่หัวปลั๊กตรงนี้นะครับถือว่าหม้อที่แบบใหญ่มากนะทุกคนนี่มือพี่หมีใหญ่แล้วหม้อยังใหญ่กว่านะแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยครับ ใครสนใจก็ไปที่ Lazada ครับสิบสองลดเยอะแน่นอนนะทุกคนพี่หมีได้ราคาดีที่ดีมากๆนะทุกคนจะได้ราคาที่ดีกว่านะครับโอ้สีสันสวยงามจะความทำความสะอาดง่ายนะทุกคนดิรูปทำความสะอาดง่ายมากเลยนะครับ ทำกินหมาล่าสุกี้อ๋อชาบูอะไรที่แบบลงตัวมากนะครับ สามถึงสี่ คนนี้กินได้สบายมากเลยนะครับทุกคนอ่าเห็นไหมมีอุ่นได้นะครับอุ่นข้าวเหนียวอะไรได้สบายเลยกินกันทั้งครอบครัวสบายนะครับปีใหม่คริสต์มาสคือสบายเลยนะครับ ในลูกก็จะแบบผัดได้นะครับแล้วก็ชาบูได้นะครับแล้วก็นึ่งได้แล้วหุงข้าวก็ได้ด้วยนะครับถือว่าเป็นหม้อที่อเนกประสงค์มากๆเลยครับรีวิวก็ดีนะครับใน Lazada พี่หมีเช็คมาแล้วนะครับก่อนที่พี่หมีจะซื้อเนี่ยพี่หมีก็ดูรีวิวว่ามันโอเคไหมนะครับถือว่าโอเคนะพี่หมีก็สั่งเลยนะเพราะว่าเออทุกบ้านมันต้องมีมีอยู่สักหม้อหนึ่งครับเพื่อนลองทีกินชาบูที่บ้านฝนตกๆไม่ต้องไปไหนนะครับวันนี้พี่หมีก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เย้